สวัสดีครับ ช่อง Sport World ครับ วันนี้จะมาบอกรายชื่อทั้งหมด สิบสี่ คนที่ทางสมาคมเนี่ยคัดออกมาแล้วนะฮะ หนึ่ง ได้แก่ พรพันธ์นะฮะ ตัวเซต ณัฐนิชานะฮะ ตัวเซต ชัชออนตบหัวเสา อัชราพรตบหัวเสา ศศิภาพรตบหัวเสา แคทลีตบหัวเสา แนนทัดดาว บอลเร็วและไหลนะฮะ คนนี้น่าจะหายแล้วนะฮะ น่าจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ ขอให้สู้ๆนะครับ แนนทัดดาวนะฮะ แล้วก็หัตถยา ทิชากร วัชริยา พิมพิชยา ธนัชชา ปิยนุช และคนนี้ครับปลื้มปิ่มมากเลยนะฮะ จากนครราชสีมานะครับ สาวสโมสรนครราชสีมานะฮะ ณัฐพรสนิทกลางหรือยุพาสนิทกลางนะฮะ ลิเบโร่ฝีมือดีนะฮะ ขอบคุณโค้ชด่วนนะฮะที่เห็นฝีมือน้องนะฮะ ขอบคุณครับ